สวัสดีครับ และขอสวัสดีสำหรับทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ บริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้ามา สู่การอัปเดตนะครับ สินค้าเข้าใหม่นะครับ ผมอัปเดตหน้าร้านที่สาขาหนึ่งครับ ที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้เอามาฝากกันพิมพ์นิยมครับ คูโบต้า l3408 นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นดันหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ ตัวนี้ ที่สาขาหนึ่งครับ เบอร์โทรศัพท์ 0803839789 ครับ 0840483799 นะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม คูโบต้า l3408 คันนี้เป็นรถ ขนาด 34 แรงม้าเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังโรตารี่นะครับ อุปกรณ์ครบมือเลยนะครับผมตัวนี้ สีสันเดิมๆนะครับผม สีสันเดิมๆเลย เห็นสีสวยๆอย่างนี้สีเดิมทั้งคันนะครับตัวนี้ สีเดิมโรงงานเลยนะครับ เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังครับผมตัวนี้ เป็นระบบเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ DT นะตัวนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผ่านหลังโรตารี่ครบมือ3ชิ้นเลยนะครับผม งานนาก็ได้งานไร่ก็สบายเลยครับสำหรับคันนี้นะครับผม สีสันเดิมๆสภาพยางสวยๆเลยนะครับยางสวยสี่เส้นเลย มาในราคาพิเศษครับ 159,000 บาทอุปกรณ์3ชิ้นดันหน้าผ่านหลังโรตารี่ส่งฟรี300 กิโลเมตรครับของแถม5รายการ ยังคงมีให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับผม ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เลยนะครับผม จุด PTO ข้างหลังใช้งานได้ปกติไฮดรอลิกหลัง ยกขึ้นลงปกตินะครับผม สีสันท้ายเดิมๆนะครับ สนใจไงกิ้งกลางกันเข้ามานะครับหรือว่าจะ เข้ามาดูที่หน้าร้านที่สาขาหนึ่งครับที่หมู่บ้านหนองไฮ ตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับ อันนี้ น้ำไม่ดันนะครับผม น้ำไม่ดันสีตัวสีเครื่องเดิมๆ ลำปลายมาศคูเมืองครับ ซึ่งอยู่ห่างตัวอำเภอประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผมสวัสดีครับ